นักเรียนม หก ผูกคอตาย เพราะสั่งซื้อ ไอโฟน จาก เน็ต แล้วถูกโกงไม่ได้รับสินค้า จริงๆอ่ะพวกเด็กสมัยเนี้ยมันไม่ควรจะสั่ง ไอโฟน จากเน็ตนะ หรือไม่ก็ สั่งจาก Lazada เพราะเงินน่ะมันเยอะ สองหมื่น เนี่ยเยอะ จริงๆนะ ที่นครศรีธรรมราชมันก็มีห้างอ่ะ ไม่รู้นะ ถ้าเป็นการสั่งมือถือในเน็ตเนี่ย เออสัก สองพัน สามพัน นะ ถ้าเป็นการสั่งมือถือในเน็ตเนี่ย สั่งในราคา สองพัน สามพัน สี่พัน เนี่ย สั่งทาง Lazada Shopee ไม่โดนโกง มือถือในเน็ตน่ะ มันจะมีราคาตั้งแต่ ห้า ห้าพัน สามพัน พันห้า มือถือถูกๆ เครื่องละ พันห้า มือถือดีหน่อยเครื่องละ สี่พัน ห้าพัน ราคา สองหมื่น เนี่ยจริงๆอ่ะ ไปซื้อในห้างก็ได้นะ ถ้าจะซื้อมือถือที่ราคาแพงอ่ะ ถ้าจะซื้อมือถือที่ราคาแพงอ่ะ ควรไปซื้อที่ห้างหรือตามศูนย์จะดีกว่า ข่าวจาก หนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ อันนี้เป็น เอ็ม อาร์ จี ออนไลน์ข่าวภาคใต้ เว็บไซต์ผู้จัดการ สลดนักเรียนหญิงม หก ถูกลวงซื้อมือถือออนไลน์ เสียเงิน สองหมื่น เครียดจัดผูกคอตายข่าววันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองห้าหกหก โอ้ย ขบวนการมิจฉาชีพออนไลน์ยังอาละวาด นักเรียนหญิงชั้นม หก ถูกขบวนการมิจฉาชีพออนไลน์ลวงขายสินค้ามือถือ สูญเงิน สองหมื่น เครียดหาทางออกไม่ได้ก็ผูกคอ เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมดำเนินการกับแก๊งนี้ พลตำรวจโทสวัสดิ์นิยมเดชาสารวัตรหัวหน้า สถานีตำรวจอำเภอปากพนังเกาะทวด เข้าตรวจสอบรายละเอียดกับญาติผู้ตายพบว่านักเรียนหญิงคนนี้ ชื่อนางสาวอาทิตยาช่วยคงอายุ สิบเก้า ปี เครียดหนัก เพราะว่าเงินเก็บเนี่ยที่ตัวเองทนเก็บเนี่ย ถูกโกง สั่งซื้อ ไอโฟน ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นักเรียนหญิงเนี่ยตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินดังกล่าวไปไปให้แล้วก็ถูกโกงไม่ได้รับสินค้า คือเอ๋จะบอกให้นะ ต่อให้คุณสั่งของทาง Shopee Lazada AliExpress Alibaba AliExpress หรือสั่งทาง แอปพลิเคชัน สั่งทาง Facebook สั่งทาง TikTok ถ้ามันจะโกงมันก็โกงได้นะ ถ้าคน ถ้าคนมันคิดจะโกงอ่ะ มันก็โกงได้ เอ๋ยังโดนโกงเลย แต่ว่า เอ่อ เราถือว่าเราขาดทุนไม่เยอะ ก็ช่างมัน เพราะว่า เจ้าของร้านเนี้ยมันขายสินค้าราคาถูก มันขายสินค้าราคาถูก แล้วก็ขาดทุนนะ สี่สิบห้าสิบมาช่างมันเถอะ มันไม่ยอมส่งสินค้ามาให้ เพราะว่าสินค้า Made in China เนี่ย ครีมกระปุกหนึ่งอ่ะ สี่สิบห้าสิบ เหมือนเราสั่งมันไป สองร้อย บาท สมมุตินะ เราสั่งมันไป สองร้อย บาทเนี่ย บางทีมันก็ส่งของมาให้เราผิด บางทีมันส่งของให้เราผิด บางทีมันก็ บางทีนะมันส่งของให้เราผิด บางทีมันก็ส่งสินค้าขาด ซึ่งเอ๋เจอมาหมดแล้ว คือเอ๋อะสั่งเซรั่มน้ำนมข้าว จาก จากแอป Shopee แล้วมันส่งไอ้นี่มาให้ เอ๋สั่งของแค่สองอย่างเองนะ เซรั่มน้ำนมข้าวแล้วก็ครีมทาสิว ทีเนี้ยมันส่งไอ้นี่มาให้ มันส่งเซรั่ม มันส่งเซรั่ม เซรั่มทาสิวกับครีมทาหน้ามาให้ เออ ไม่ใช่ของปลอมของจริง ถามว่าโกรธไหม ก็ไม่ได้โกรธ อ่า เพราะว่าเราคิดว่า คือเอ๋คิดว่าสินค้ามันขาด มันก็เลยทำกวนส้นตีน แล้วก็บางทีมันก็ส่ง เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย บางทีส่งของให้ไม่ครบ บางทีส่งของให้ไม่ครบ บางทีก็ส่งสินค้าตัวอื่นมาให้แทน และที่ แล้วที่กวนส้นตีนที่สุดก็คือ เราสั่งของมันไปนะ เราสั่งอาหารเสริมมันไป แล้วทีเนี้ยมันส่งเม็ดก๋วยจี้มาให้สองซอง โชคดีมากเลยนะที่ว่าเราสั่งทาง คือมันเป็นความโชคดีอะที่ว่าเราสั่งทาง Shopee ทีเนี้ยเราสั่งอาหารเสริมมันไป มันส่งเม็ดก๋วยจี้มาให้สองซอง เอ๋ก็เลยส่ง cancel อะ ยื่นเรื่อง cancel ขอเงินคืนอะ ทางแอป Shopee มันก็คืนเงินให้นะ เออ มันก็ยอมคืนเงินให้นะ แต่ระบบอะมันจะให้เราอะส่งสินค้าตีกลับ ทีนี้เอ๋เลยส่งเอกสารอะไปให้มันดูว่าที่หน้าซองอะมันไม่มีที่อยู่ ที่หน้าซองอะมันไม่มีที่อยู่ผู้ส่ง เราส่งเอกสารอะไปให้มัน และให้มันพิจารณาเอาเองอะ เราก็เอ๋ก็ส่งเอกสารอะ เราถ่ายรูปสินค้าที่มันส่งมาให้ แล้วก็หน้าซอง แล้วก็ส่งไปให้ทางผู้ ผู้ อ่า คนดูแลอะ ทางผู้บริหาร เขาก็คงเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะ อีกอย่างหนึ่งวงเงินมันไม่ได้ว่าสูงมาก วงเงินแค่ สองร้อย สามร้อย คือสั่ง สั่งซื้อของออนไลน์อ่ะ มันมีโกงทุกประเภท ส่งสินค้าให้ไม่ครบ ส่งสินค้า ส่งสินค้าผิดประเภท ส่งสินค้าให้ไม่ครบ ส่งสินค้าคนละตัว ไม่ส่งสินค้าให้เลย ส่งซองเปล่ามาก็มี บางคนนะ สั่งของไปอ่ะ ห้าร้อย แล้วมิจฉาชีพเนี่ยส่งกล่องเปล่ามาให้ อ่า พอส่งกล่องเปล่ามาให้เสร็จระบบมันขึ้นว่าส่งสินค้าแล้ว ให้กดยืนยันโอนเงิน เออ เราก็เห็นว่ามันส่งกล่องอะ เราเห็นว่ามันไม่ได้ส่งสินค้ามาให้ เราก็ ก็ทำไปตามระบบของมัน จริงๆอะระบบทุกอย่างอะมันมีข้อบกพร่องหมดอะ มิจฉาชีพออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกหลอกดูดเงินผ่านธนาคาร พวกบ้าๆบอๆอ่ะ เขามี อ่า revolution อ่ะ เขามีการวิวัฒนาการที่ดีมาก เรา เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ ส่วนเด็กที่มันฆ่าตัวตายอ่ะ เราสงสารแม่เขามากกว่านะ แม่เขาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี แล้วตัวลูกสาวเขาอ่ะก็ยัง ให้พูดยังไงอะ ลูกสาวเขาแหมอายุยังแบบ อายุเพิ่ง เพิ่งจะ สิบเก้า อ่ะ ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยอ่ะ แล้วแม่เขาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี แล้วลูกสาวอ่ะก็ ก็อายุยังน้อยอ่ะ แล้วชิงฆ่าตัวตายก่อนอ่ะ เราว่านะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราว่าน้องเขาอ่ะคิดสั้นเกินไป บางคนน่ะ เจอมิจฉาชีพเนี่ย หลอกดูดเงินในธนาคารน่ะ ห้าแสน บางคนโดน แปดแสน บางคนโดน สิบล้าน ยี่สิบล้านก็มี นักธุรกิจบางคนน่ะ เจอขบวนการแก๊งมิจฉาชีพหลอกดูดเงินในธนาคาร เงินหายไป สามสิบ กว่าล้านก็มี น้องคนนี้กว่าจะเก็บเงินได้เขาก็คงลำบากอะ แต่ว่า ความที่ว่าน้องอะไม่ คือเราก็ไม่รู้อะ แต่เรามีความรู้สึกว่าบางทีพวกมิจฉาชีพมันอาจจะมี มันอาจจะเล่นไสยศาสตร์เล่นของก็ได้นะ เรารู้สึกอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าเท่าที่เอ๋ เท่าที่เอ๋ตามข่าวพวกแก๊งมิจฉาชีพมาเนี่ย คือเอ๋ เอ๋ทราบมาว่าตามบ่อนการพนันน่ะ ที่เขมรน่ะ เขาจะเล่นของนะ ใน ในบ่อนน่ะ จะเลี้ยงผี ในบ่อนการพนันน่ะ มันจะเลี้ยงผี แล้วมันก็จะขอวันเดือนปีเกิดลูกค้า คนที่เข้าบ่อนเนี่ย มันจะมีหนึ่งเลยนะ มันจะขอ ขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เอาไปทำของ แล้วในบ่อนน่ะ มันมีผี แล้วประตูทางเข้าเนี่ย มันจะฝังอาคมฝังตะกรุดเอาไว้ บางคนน่ะ เล่นเล่นไปเนี่ย ได้กำไรไป สองแสน สามแสนเนี่ย พอกลับไปบ้านเนี่ย ทาง ทางเจ้าของบ่อนน่ะ มันก็จะมีอาจารย์ ทางเจ้าของบ่อนเนี่ยจะให้อาจารย์ อาจารย์ก็จะใช้ผีดึงจิต มันมีผีพนันอยู่คนนึงอ่ะ เป็นสามี เป็นสามีของคนรู้จัก เมื่อก่อนเขาก็ไม่ใช่ผีพนันนะ แต่ทีเนี้ยเขาข้ามฝั่งอ่ะ ไปเล่น ไปเล่นบ่อน ไปเข้าบ่อน เขาข้ามฝั่งจากฝั่งไทย แล้วก็ไป ไปเล่นที่บ่อนในพม่า แถบแม่สอด เมื่อก่อนนะ ทีเนี้ยตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นยังไม่มีสงครามกลางเมืองในพม่าเลยนะ เขาก็ข้ามฝั่งอะไปเล่น ก็ข้ามฝั่งไปเที่ยวที่พม่า แล้วทีเนี้ยเขาก็เอาเอาแบบเหมือนเอาเงินไปเล่นน่ะ ช่วงแรกๆก็เล่นได้เยอะมากเลยนะ ทีเนี้ยพอเขากลับมาพอพอได้เงินมาห้าแสนเนี่ยกลับมานะ ข้ามฝั่งกลับมาไทยอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะฝันแปลกๆฝันเห็น พอเขากลับข้ามฝั่งมานอนที่โรงแรมที่แม่สอด เขาฝันเห็นอะไรแปลกๆเยอะแยะเลยอ่ะ เออ เขาก็เลยเล่าให้ ให้ญาติฟัง ญาติก็บอกว่าบางทีอ่ะพวกเจ้าของบ่อนอ่ะ มันจะมีอาจารย์หมอผี มีอาจารย์เก่ง มีอาจารย์หมอผี แล้วก็พวกเนี้ยบางทีเขาจะมีวิชาเล่นของอ่ะ แล้วก็ พวกที่เป็นมิจฉาชีพอ่ะ พวกที่มันเป็นมิจฉาชีพอ่ะ บางทีมันก็เลี้ยงเลี้ยงผี เลี้ยงกุมารทอง กุมารทองมันมีสองแบบไง กุมารเทพกับกุมารผี กุมารผีเนี่ยมันก็จะมีสองแบบนะ คือกุมารดำไว้ทำร้ายคน กุมารผีไว้เรียกลูกค้าเข้าบ่อน เรียกลูกค้าเข้าร้าน ส่วนกุมารเทพเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะถือศีลห้า หนึ่งไม่โกหกแล้วก็จะไม่ทำบาป เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ คือ คนสมัยเนี้ยมันแบบว่ามันร้อยพ่อพันแม่อะบางทีมันก็ยอมทำได้ทุกอย่างก็เพื่อผลประโยชน์แล้วก็เพื่อเงิน คือคนสมัยเนี้ยมันทำได้ทุกอย่างอะเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแล้วก็เพื่อเงินโดยที่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร โดยที่ ถามว่าเขาสงสารไหมโกงเงินเข้ามาเงี้ยไอคนที่มันเอาเงินไปอ่ะมันก็ไม่ได้คิดว่าเหยื่อจะฆ่าตัวตายหรอก แต่ว่ามันอยากจะได้เงินถ้าถามว่ามัน มันมีโอกาสมันจะทำไหมมันก็ทำอีก มันเหมือนมันหลอกเงินคนนี้ไปทางเนี้ยตัดสินใจผูกคอตายอ่ะ ถามว่ามันสงสารไหมมันก็คงสงสารนะแต่ถ้าถามว่ามันจะทำอีกไหม มันก็ทำอีก ทำอีก เป็นพวกไซโคพาธน่ะไม่ไม่ คือจริงๆแล้วอ่ะคนที่จะได้คนที่จะได้จุติเป็นเทวดานางฟ้าเนี่ยจะต้องมีฮิริโอตัปปะนะคือความละอายต่อบาปอ่ะเพราะว่าคุณธรรมข้อฮิริโอตัปปะเนี่ยจะเป็นจุดที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยไปจุติในภพภูมิมนุษย์ภพภูมิภพภูมิสวรรค์มนุษย์ที่ มีจิตใจเป็นปีศาจไม่มีความละอายต่อบาปจะไปจุติในภูมิสัตว์นรกเปรต เดรัจฉานอาจจะไปเกิดเป็นควายไปเกิดเป็นหมูไปเกิดเป็นหมาหรืออาจจะแบบกรรมอ่ะเหมือนกับว่า คนที่มันเป็นมิจฉาชีพ คนที่มันเป็นโจร คนที่มันไปเกิดใน คนที่มันไปเกิดในอ่าประเทศที่ว่ามันไม่มีจะกินน่ะ คนที่ไปเกิดในประเทศที่ร่ำรวย คนที่ไปเกิดในประเทศที่ยากจน คนที่ไปเกิดในสลัม คนที่ไปเกิดในแถบไอ้เนี่ย พวกอิรักอิหร่าน พวกที่ไปเกิดในอะไรอะปาเลสไตน์อะไรเนี่ย มันก็คือ ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ คือ มันก็เป็นไปด้วยแรงกรรมไง ไม่ได้หมายความว่าคนที่เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะบุญน้อยกว่าเทวดานะ ภพภูมิมนุษย์เป็นภพภูมิที่มีบุญมากกว่าภพภูมิเทวดาด้วยซ้ำ คือบางทีอ่ะมนุษย์บางคนเนี่ยก็มีบุญเก่าสะสมมากกว่าเทวดาบางคนก็มีนะ มากกว่าก็มี คนที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย บางคนอ่ะมีบุญเก่าสะสมอ่ะมาก เพราะว่าเขาอ่าเขาเรียกว่าปรารถนาพุทธภูมิอยากจะเป็นพระโพธิสัตว์อ่ะ คือการมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็คือสามารถบรรลุธรรมชั้นสูงได้ไง มันก็หมายความว่าการที่เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีโอกาสที่จะสะสมบุญบารมี แต่คนที่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วก่อบาปก่อเวรแบบแอมไซยาไนด์เนี่ย เขาทำตัวเอง ต่อให้เขาถูกฉีดยาให้ตายอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้อง อ่าหมดกรรมแค่ตรงนั้นน่ะ เพราะว่าเขาฆ่าคนมาเยอะ เขาฆ่าคนมาเยอะ แล้วคนที่เขาฆ่าก็คือคนที่รักเขาเห็นเขาเป็นเพื่อน คนที่ไว้ใจ คนที่คิดว่าเขาเป็นเพื่อน ซื้อแกงไก่ให้กิน ซื้อขนมจีนน้ำยาให้กิน เอากาแฟให้กิน ชวนไปกินข้าวมันไก่ เขาบอกว่าคนใจร้ายมาก จริงๆคดีแอมไซยาไนด์อ่ะ น่าจะซื้อลิขสิทธิ์แล้วเอาไปทำหนัง เอาคดีแอมไซยาไนด์อ่ะไปทำเป็นหนังอ่ะขายทั่วโลกได้ แบบตอนทีมทีมสิบสามหมูป่าติดถ้ำอ่ะ สำหรับเอ๋อะเอ๋มองว่าปัญหามิจฉาชีพออนไลน์อ่ะมันเป็นปัญหาใหญ่ ปัญหาแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยในสายตาเอ๋เอ๋มองว่าเป็นปัญหาใหญ่เป็นเรื่องเร่งด่วน แล้วก็เป็นเรื่องที่ควรให้ความรู้กับภาคประชาชนก่อน เรื่องศาสนา ในวิชาที่ควรจะยกเลิกไม่ให้เด็กเรียนนะมีเยอะแยะไป วิชาที่มันไม่มีประโยชน์อะวิชาที่มีประโยชน์ก็ควรให้เรียน วิชาที่แม่งไม่มีประโยชน์ก็ควรยกเลิกพวกวิชากระบี่กระบอง วิชาเนตรนารีลูกเสือ จริงๆอะวิชาที่ควรให้เด็กเรียนคือเอ่อวิชาสอนเนี่ยซ่อมไฟเบื้องต้น ซ่อมประปา ซ่อมวิชาซ่อม วิชาเปลี่ยนหลอดไฟ วิชาประปาไฟฟ้า วิชา ดูแลบ้าน วิชาซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้า อะไรต่างๆที่ว่ามันจำเป็นอะหรือว่าวิชาที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณา วิชากฎหมายหรือวิชาที่เกี่ยวกับการพิจารณาพวกพวกที่โทรเข้ามาเนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพไหม ถ้ามีคนโทรเข้ามาถ้าเราไม่อยากคุยเราก็มีสิทธิ์ที่จะวางนะเพราะว่า คือเราไม่มีความจำเป็นต้องคุยกับทุกคนที่โทรเข้ามา ถ้าเราไม่รู้จักเราก็วางได้ถ้าไม่ใช่ลูกค้าก็วางได้ เพราะว่ามิจฉาชีพพวกนี้ในหนึ่งวันน่ะมันโทรหาคนน่ะเป็นพันๆมันก็ปลอมได้ตั้งเป็นตั้งแต่เมียผู้ว่าเมียผู้ใหญ่บ้านโทรมาบอกว่าโทรมาหาเอ๋แล้วบอกว่าเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านโทรมาหาเอ๋แล้วก็อะไรก็ไม่รู้พูดบ้าๆบอๆแล้วก็พูดไทยไม่ชัด คือเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าเราจะคุยไม่คุย ส่วนพวกขายของออนไลน์อ่ะมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีอ่ะ แต่ถ้าวงเงินมันสูงมากอ่ะประมาณจะซื้อมือถือเครื่องนึงอ่ะในราคาหมื่นกว่าจะซื้อมือถือเครื่องนึงในราคาสองหมื่นเนี่ยเอ๋คิดว่าไปซื้อที่ศูนย์หรือซื้อในห้างดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพูดเท่านี้ค่ะ